ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ได้มาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเกษตรตามใจหรือว่า พูดจา ตามภาษาคนทำเกษตรนะครับ ครับก็วันนี้มาเจอมาเจอกันอีกนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูด ถึงเรื่อง การใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยอย่างไง ให้ข้าวได้กินปุ๋ย นะครับ แล้วให้ได้คุณภาพ เต็มที่นะครับให้ปุ๋ยได้กิน ให้ข้าวได้กินปุ๋ยเต็มที่นะครับ เท่าที่เราใส่ไปนะครับควรทำอย่างไรนะครับ ก็จะมาพูดถึงตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ วิดีโอก่อนหน้านี้ก็พูดก่อน พูดเรื่อง การใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับก็ท่านผู้ชมก็คงจะ เห็นละนะครับก็ควรจะใส่อะไรอย่างไงประมาณไหนนะครับปุ๋ยนะครับ ระหว่าง สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ กับสิบ บวกกับ สิบหกยี่สิบศูนย์เนี้ยนะครับข้อดีข้อเสียมันยังไงนะครับ ก่อนวิดีโอนี้ก็ท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นได้ดูไปแล้วนะครับ ก็ทีเนี้ยนะครับที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ ก็ประเด็นที่ใส่นะครับประเด็นที่ใส่ปุ๋ยนะครับ ควรใส่อย่างไรนะครับ ที่จะให้ปุ๋ย ที่จะให้ข้าวได้กินปุ๋ยเต็มที่นะครับ ได้เต็มที่ ที่ที่ผมมาพูดเนี้ยนะครับก็ผมก็เคยพูดผมก็เคยบอก นะครับหลายท่านหลายคนนะครับปากต่อปากเนี้ยแถวบ้านผมนี่ก็มี เยอะนะครับ ที่การใส่ปุ๋ยเนี้ยนะครับ ก่อนที่เข้า ที่ผมจะเข้าเนื้อเรื่องเนี้ยนะครับ ผมอยากจะพูดถึงว่า ถ้าเราทำอะไรเราใส่ใจเนี้ยนะครับ คำเนี้ยที่ผมต้องย้ำอยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็คงชินละนะครับ ถ้าเราใส่ใจเนี้ยนะครับถ้าเราดูทั้งเหตุและผลเนี้ยนะครับ ผมจะบอกท่านผู้ชมไว้ว่า เราทำ เพื่ออะไรนะครับ เราทำเพื่อเสร็จหรือเรา จะทำเพื่อเอาคุณภาพนะครับ แล้วก็ ผลประโยชน์นะครับอันนี้ตรงเนี้ยนะครับ ที่ที่ที่ผมต้องพูดนะครับ ที่ผมจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมวันนี้ครับ ก็ ก็จะมาเข้าเรื่องเลยนะครับการที่ใส่ปุ๋ยข้าวนะครับจะใส่ยังไง ให้ข้าวได้กินปุ๋ยเต็มร้อยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะขอย้อนหลังไปนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็อากาศกลับหนาวเข้ามาละนะครับก็สี่ห้าวันนะครับสี่ห้าวัน ก็เท่าที่ผมติดตามข่าวมาเนี่ยมันจะถึง วันที่สิบสี่นะครับก็อากาศก็จะกลับเย็นเข้ามาอีกนะครับ แต่ถ้าตรงเนี้ยนะครับผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับในเมื่อท่านผู้ชม เคยได้ ได้ติดตามผมเนี้ยนะครับก็คงรู้ไปแล้วผมก็เคยบอกเคยพูดแล้วนะครับดินฟ้าอากาศก็มีส่วนนะครับมีส่วน แต่ตรงนี้ผมก็ไม่ขอพูดไปละนะครับ ถ้าท่านผู้ชมควรหลีกเลี่ยงไปก็ควรจะหลีกเลี่ยงไปนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ใส่ไปนะครับมันก็ไม่ไม่ไม่หนาวเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ มีผลอยู่นะครับ ในเมื่อถึงคราวจำเป็นถึงอะไรแล้วถึงคราวใส่ก็ต้องใส่นะครับ ก็ทางนี้ทางนั้นนะครับผมก็อยากจะมาบอกกับ ท่านผู้ชมว่าต้องทำอะไรก็ช่าง ให้ดูพื้นที่ของท่านผู้ชมเป็นหลักนะครับ ให้เอาแปลงของท่านผู้ชม เป็นต้นนะครับอย่า ไปเชื่อแต่คำพูดของคนอื่นนะครับผมเคยพูดว่าไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเรา นะครับในทุกสถานการณ์เนี้ยนะครับซึ่งเราเป็นคนทำเนี้ยอะไรมันเกิดขึ้นมั่งปัญหาอะไรอย่างไง เราควรจะทำได้ประมาณไหนนะครับอันนี้ผมต้องย้ำเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะให้ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับ บางทีเนี้ยนะครับอาจผมเนี้ยพูดจะไม่เหมือนเขาผมพูดภาพภาพรวมนะครับผมพูดภาพรวมผมไม่จำไม่เจาะจงฟันธงเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป๊ะๆนะครับอาจจะเข้าใจยากไปสักนิดนึงนะครับ อันเนี้ยนะครับแต่ว่าผมจะ พูดภาพภาพรวมทั้งหมดนะครับ แต่ทีเนี้ยมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ การใส่ปุ๋ยข้าวเนี้ยนะครับที่จะให้ข้าว กินปุ๋ยได้เต็มที่เนี้ย ท่านผู้ชม จะเชื่อผมหรือไม่หรือไม่ก็ตามนะครับถ้าคิดว่าใช่ก็ค่อยไปทำถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องทำ ผมคิดว่า เอา ผลประโยชน์ต้องได้คุณภาพต้องมีนะครับ ผมต้องพูดอย่างนี้นะครับ การที่จะใส่ปุ๋ยข้าวให้ข้าวได้ กินปุ๋ยเต็มที่เนี้ยนะครับ ท่านผู้ชมควรใส่น้ำ ให้น้อยๆนะครับให้มีน้ำน้อยๆนะครับ นี่ผมก็จะให้ดูนะครับ น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แล้วทำไมผมพูดอย่างนี้นะครับบางคนก็บอกว่าให้ใส่ปุ๋ยน้ำเยอะๆนะครับ ผมจะมาบอกนะครับ ครับแล้วผมจะมาบอกแล้วผมจะมาพูดนะครับพูดกับท่านผู้ชมได้ฟังแล้วให้คิดไปตามผมนะครับ การที่ใส่น้ำเยอะเนี่ยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างมา ตัวอย่างหนึ่งนะครับ คือ ตอนเช้ามาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ ตื่นกาแฟมานะครับผมคิดว่าหลายท่านหลายคนเป็นอย่างนั้นนะครับก็เหมือนไม่ได้ต่างกันกับผมนะครับ การดื่มกาแฟเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็รู้ดีนะครับผมจะ พูดให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับ การเราส่งส่งกาแฟแก้วนึงเนี่ยนะครับ เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราเอากาแฟเทใส่แก้วเนี่ยนะครับแล้วเอาน้ำร้อนใส่เข้าไปครึ่งแก้วปกติเราก็ใส่ครึ่งแก้ว ใช่ไหมครับ เราใส่ครึ่งแก้วแล้วทีเนี้ย ถ้าสักวันหนึ่ง เรากิน หรือเราดื่มกาแฟเนี่ยนะครับใส่ซองเดียวไปเหมือนเก่านะครับแต่เราเติมน้ำไปเต็มแก้วเนี่ยนะครับ ความเข้มข้นมันจะเป็นอย่างไรนะครับ มันก็ลดลงใช่ไหมครับความเข้มข้นของกาแฟมันก็ลดลงนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ไม่ได้ต่างกันจากอย่างนี้เลยนะครับใช่ไหมครับมันไม่ได้ต่างกันเลย ในเมื่อเราใส่ปุ๋ยไปน้ำเยอะกับน้ำน้อยเนี่ยนะครับเนี่ยผมจะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับมันก็ไม่ต่างกันกับเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมได้แยกแยะเอานะครับได้ ได้แยก แยะเอา ว่าที่ผมพูดเนี่ยมันถูกไหมกับคนอื่นเนี่ยนะครับมันต่างกันอย่างไรแล้วท่านผู้ชมควร ใช้ความพินิจพิจารณา นะครับ ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนต้องนะครับอันนี้นะครับ ที่ใส่ปุ๋ยเยอะ ใส่ปุ๋ยน้ำเยอะเนี่ยนะครับข้อเสียเนี่ยนะครับ มันเสียยังไงนะครับหนึ่งละลายไปอยู่ในน้ำแล้วนะครับ แล้วระเหยไปในกับอากาศอีกนะครับระเหยไปในกับอากาศอีกแต่บางคนก็บอกว่าแล้วมันจะระเหยไปได้ยังไงมันอยู่ในน้ำเนี้ยนะครับ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างให้มาอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับอีกหนึ่งตัวอย่าง เมื่อท่านผู้ชมเนี่ยหรือ แม่บ้านของท่านหรือลูกหลานของท่านเนี่ย ตากผ้าซักผ้าตากผ้าสมัยเนี้ยนะครับไม่ได้ตากออกแดดเหมือนเมื่อก่อนละนะครับตากอยู่ในบ้านละนะครับ แล้วทำไมเสื้อผ้าเขาหึงแห้งได้ตากอยู่ในบ้านเนี้ย นะครับ คือนั่นคือเขาแห้งลม ใช่ไหมครับ คือเขาแห้งลมคือมาจากลมเพราะฉะนั้นลมพัดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็แห้งมันก็ระเหยไปกับลมไปกับอากาศนะครับ ครับเนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ให้ผมผมพยายามย้ำอยู่เรื่อยนะครับ พยายามย้ำ ให้ท่านผู้ชมนะได้ตระหนักนะครับถึงความใส่ใจนะครับ ความใส่ใจ ถ้าความใส่ใจท่านผู้ชมใส่ใจแล้วเนี่ยนะครับทุกปัญหา แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเราจะประสบความสำเร็จนะครับแทบจะทุกอย่างนะครับ ที่ผมต้อง มาพูดคุยกับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ก็ จะมาสรุปอีกทีนึงนะครับ ถ้าท่าน ผู้ชมสังเกตเนี่ยนะครับ วันที่ผมใส่ปุ๋ยไปนะนะครับ ผมพี่ให้ดูป่องน้ำหรือรูน้ำนะนะครับท่านท่านผู้ชมก็คงจะรู้แล้วว่าผมทำอย่างนี้เพราะอะไรนะครับ ในในวันที่ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็เห็นหลายท่านหลายคนก็คงจะ ได้รู้ได้ดูได้ เห็นละนะครับ ที่ผมได้ให้ให้ให้ดูป่องน้ำหรือรูน้ำนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้อง กันกับณวันนี้นะครับ คือเกี่ยวข้องกันกับการที่ใส่ปุ๋ยนะครับ ที่ผมทำอย่างนั้นนะครับ เนี่ยก็อยากจะมาเน้นอีกทีนึงการใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ ที่จะให้ข้าวกิน ปุ๋ยนะครับ ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เนื่องจากดินฟ้าอากาศไปแล้วนะครับ ควรให้ใส่น้ำน้อยๆนะครับ ใส่ตอน ตอนให้มีน้ำน้อยนะครับ ถ้าน้ำยิ่งสะดวกสบายนะนะครับ ให้มีน้ำน้อย น้ำน้อยที่สุดเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับ ขอให้มีเลี้ยงๆเข้าไว้แค่นั้นก็พอนะครับ อันเนี้ยปุ๋ยจะได้ ข้าวจะได้กินปุ๋ยเต็มร้อยเลยนะครับ เต็มประสิทธิภาพของเขาเลยนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ ไปสู่อีกหลายท่านหลายคนนะครับ ที่จะได้รับข้อมูลนะครับ ที่จากผมนะครับ ซึ่งอีก ท่านหนึ่งที่เป็นตัวช่วยที่ช่วยผมนะครับ ที่ช่วยกระจาย ข้อมูลข่าวสารนี้ออกไปนะครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้ ด้วยนะครับ ก็วิดีโอนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ